สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่ข่าวที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรง กระทรวงยุติธรรมสั่งด่วนเปลี่ยนตัวรักษาการผบ.เรือนจำคลองเปรม เปิดทางสอบปมผู้กำกับโจ้ดับในคุกเพื่อเป็นไปด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้ วันที่ 12 มีนาคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากระทรวงยุติธรรม มีคำสั่งที่ 70/2568 ลงวันที่ 12 มีนาคม 2568 มอบหมายให้นายชาญวชิรเดชรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ไปปฏิบัติหน้าที่ที่เรือนจำกลางคลองเปรม โดยมีหน้าที่และอำนาจเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการและรับผิดชอบการปฏิบัติราชการของเรือนจำกลางคลองเปรมอีกหน้าที่หนึ่ง และให้นายเผด็จ ริ่งรอดผู้อำนวยการทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลาง รักษาราชการแทนผู้บัญชาการเรือนจำกลางคลองเปรม กลับไปปฏิบัติหน้าที่ราชการที่ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลาง กรมราชทัณฑ์ขอเรียนว่าคำสั่งดังกล่าวไม่ใช่เป็นการลงโทษ แต่เพื่อให้การตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังในเรือนจำกลางคลองเปรมมีประสิทธิภาพ ตลอดจนเพื่อให้การตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อกรณีการเสียชีวิตของชช.ทิติสารอุทนผล และข้อกล่าวหาที่ถูกผู้คุมทำร้ายร่างกายเป็นไปด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้เป็นธรรมต่อผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย และสร้างความเชื่อมั่นให้กับสังคมต่อไป ถ้าเรื่องนี้มีความคืบหน้าจะรีบมาอัปเดตนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ